ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางเม็ดเดียวและเลขธูปลาวพัฒนาของแบงค์จัดให้ วันที่ 11 มิถุนายน 2568 แนวทางเลขธูปงวดนี้ 4 6 3 จับวิน 46 43 และ 63
แนวทางลาวพัฒนาฉบับเม็ดเดียว ชุด 3 ตัว 189 จับวิน 18 19 และ 89
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อ.แบงค์จัดให้ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ